สวัสดีครับ วันนี้ผมกู Rojchai Property จะพามาชมที่ดินเปล่า อยู่ที่ซอยเทพกุญชร3 ถนนคลองหลวง อยู่ใกล้ตลาดไทนะครับ เมื่อมาถึงซอยเทพกุญชร3 ให้ตรงเข้าไป 200 เมตร ที่ดินจะอยู่ขวามือนะครับ พื้นที่นะครับจะอยู่ระหว่าง ขอบของ กำแพงตรงนั้นนะครับ จนถึง ถุงพลาสติกตรงนี้ นะครับ โดยหน้ากว้างเนี่ย จะอยู่ที่ 14 เมตร และความลึกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 30 เมตร นะครับ พื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 108 ตารางวา นะครับ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ อันนี้จะพามาชม บริเวณข้างเคียงนะครับ ก็จะมีบ้านที่อยู่อาศัย ขึ้นหมดแล้ว นะครับ สรุปนะครับ หน้าที่ดินผืนนี้จะกว้าง 14 เมตร ลึก 30 เมตร มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 108 ตารางวา และจะขายตารางวาละ 50,000 บาทนะครับ ถ้าขายทั้งแปลงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.4 ล้านบาท นะครับ แต่ถ้าชอบนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยเรื่องราคากันก่อนได้นะครับ สามารถนัดดูหน้างานได้ ถนนในซอยจะกว้างทั้งหมด 8 เมตร ที่ดินตรงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย โกดังเก็บของ หรือห้องเช่าก็ได้ ห้องเช่าตรงนี้นะครับจะเต็มทุกห้องเพราะใกล้โรงงาน สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้จะใกล้กับตลาดไท ตลาดไอยรา แม็คโครคลองหลวง โลตัสคลองหลวง ม.ธรรมศาสตร์ ม.กรุงเทพ ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร 096-396-6554 หรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ